ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคครับก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับเล่นในบ้านแมตช์แรกในเลก2ครับแต่ก็ยังไม่ค่อยไหลลื่นนะครับไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรเพราะว่าตัวใหม่เองก็ยัง ต้องให้เขาปรับตัวนิดนึงพอดี มาช่วง พักเบรกเนี่ยมันเวลาน้อยไปนิดนึงต้อง คือ เขาก็ต้องใช้เวลาบ้างเป็นบางคนนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนหมายถึงว่าเรื่องการปรับตัวเนี่ยบางคนมาเล่นได้เลยก็อย่างมาล่าไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างวินโยศูนย์หน้าเป้าเราค่อนข้างจะ คือมาไม่สักไม่กี่วันนะก็ต้องให้เวลาเขาให้รู้จักบอลไทยด้วยว่าบางทีอย่างT2เนี่ยบอลฟุตบอลมันเล่นกันค่อนข้าง ถึงทุกลูกเข้าถึงเล่นปะทะเล่นอะไรตลอดเวลาบางทีเขาอาจจะยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่เพราะว่าซ้อมกันเองซึ่งเพื่อนก็ไม่ได้เล่นแบบ เหมือนที่แข่งจริงนะต้องให้เวลาเขานิดนึง น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับภาพเกมวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกมันต้องใช้เวลานะแต่ครึ่งหลังเราก็ต้อง เปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยเปลี่ยนระบบการเล่นด้วยมันถึงกลับมาได้นะครับก็ถือว่าโอเคทุกคนก็ ตั้งใจกันดีครับ
โค้ชครับมีอะไรจุดที่ต้องไปปรับปรุงบ้างครับ
ก็ความสัมพันธ์ระหว่างตัวใหม่ตัวเก่าด้วยแล้ว ก็อย่างที่บอกถ้าวันนี้ มันมีเกมอย่างนี้พวกเราต้อง มีสมาธิแล้วก็นิ่งกับเกมด้วยว่าณเวลานี้ควรเล่นแบบไหนอะไรเงี้ยต้องทำความเข้าใจกันอีกพอสมควรนะครับแต่ก็เริ่มต้นได้ดีแล้วล่ะในบ้านนะครับ ก็คิดว่า จะดีขึ้นเรื่อยๆครับก็ฝากแฟนบอลด้วยขอบคุณที่มาเชียร์วันนี้ก็ จะทำ ค่อยๆเดิน ไปด้วยกันใน แมตช์ต่อไปครับขอให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
โค้ชครับแมตช์หน้าที่ไปเยือนตราดนะความพร้อม และเป้าหมายครับ
ไอเรื่องตัวผู้เล่นเรื่องบาดเจ็บก็มีตอนนี้น่าจะมีเคนะครับที่มีการบาดเจ็บบ้างแต่ก็คิดว่าไม่หนักมากนะครับเรื่องตัวผู้เล่นไม่ค่อยกังวลว่า เจ็บ ไม่ค่อยมีนะครับมีตอนนี้กังวลเรื่องเดียวว่า เล่นระบบนี้แล้วนักเตะมันจะเล่นด้วยกันได้ไหมความสัมพันธ์จะดีไหมแค่นั้นเองถ้าไม่ได้ก็ไม่ฝืนก็ต้องปรับ นะครับคิดว่าน่าจะโอเคขึ้นมีเวลาอีกหน่อยนึงครับ